ถ้ามีความรู้สึกอยากขับถ่ายก็อย่ารีรอนะคะ เข้าห้องน้ำขับถ่ายได้เลยนะคะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้นะคะ อาจจะมีครั้งเดียวต่อวันนะคะ สวัสดีค่ะ หมอตุ๊กนะคะ จากช่องสาระตุ๊กหมอยาไทย Intrend ค่ะ วันนี้หมอตุ๊กมาแนะนำสำหรับคนที่มีอาการท้องผูกนะคะ หรือว่าท้องผูกเรื้อรังนะคะ กินยาอะไรเท่าไหร่แหละก็ไม่หายนะคะ ซึ่งคนที่ท้องผูกเนี่ยจะมีอาการอึดอัดแน่นท้องแล้วก็ทรมานมากนะคะ จะกินอาหารเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งแน่น เพราะว่าของเสียไม่ถูกขับถ่ายนะคะ นอกจากนี้มีเลือดหนืด มีน้ำในท้อง มีน้ำในร่างกายน้อย ก็ยิ่งทำให้การขับถ่ายออกมาเนี่ยยากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนถ่ายเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เรียกว่าเป็นเถาเป็นดานในท้องเป็นพลดึกนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆปรับนะคะ ปกติเราอย่างน้อยนะคะ หนึ่งสัปดาห์ ถ้าคนที่ถ่ายไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะสัปดาห์หนึ่งถ่ายสามครั้งก็ถือยังพอไหวนะคะ ยังรับได้นะคะ แต่ถ้าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยถ่ายแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยก็นับว่าเป็นอาการท้องผูกนะคะ เรามาดูสาเหตุของอาการท้องผูกกันก่อนค่ะว่าท่านนะคะมีอาการเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะคะ ที่มีอาการท้องผูก ข้อแรกก็คือการดื่มน้ำน้อยค่ะ การดื่มน้ำน้อยเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการท้องผูกได้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายต้องการน้ำดื่มนะคะ ที่อุณหภูมิปกติ ซึ่งเป็นน้ำเปล่าธรรมดานี่เองนะคะ อย่างน้อยวันละ สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะคะ เพื่อให้การไหลเวียนของเลือดลมเนี่ยไหลเวียนได้สะดวกนะคะ การทำงานอวัยวะต่างๆเนี่ยก็ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ คนที่กินน้ำน้อย หรือว่ากินของหวานเยอะๆนะคะ น้ำหวานน้ำชานะคะ ที่ไม่ใช่น้ำเปล่าเนี่ยก็ไม่นับนะคะ คนที่กินน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ควรกินให้ได้อย่างน้อย สองจุดห้า ลิตรนะคะ และวิธีดื่มก็คือค่อยๆจิบในแต่ละวันนะคะ อย่าดื่มทีเดียวแก้วใหญ่นะคะ เพื่อให้หมดไป สองจุดห้า ลิตร ตามที่หมอบอกนะคะ เราใช้วิธีจิบทั้งวันนะคะ ให้ได้ สองจุดห้า ลิตร ร่างกายของท่านก็จะมีการไหลเวียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะคนที่กินน้ำน้อยเนี่ยก็จะทำให้เลือดหนืด ก็จะส่งผลต่อสุขภาพต่อโรคอื่นๆได้ด้วยนะคะ พื้นฐานเบื้องต้นของการที่ทำให้สุขภาพดีก็คือการดื่มน้ำให้ครบนะคะ สาเหตุที่สองก็คือเรากินอาหารที่ย่อยยากมากเกินไปนะคะ เช่นเนื้อสัตว์ เนื้อวัว เนื้อหมูนะคะ รวมถึงเมื่อกินแล้วเนี่ยอาจจะเคี้ยวไม่สะดวก เคี้ยวไม่ละเอียด เคี้ยวได้ สองสาม คำพอรู้รสชาติก็กลืนนะคะ นั่นก็จะทำให้ลำไส้ทำงานหนักนะคะ ก็จะทำให้มีอาการท้องผูกได้เช่นกันนะคะ สาเหตุที่สามก็คือการที่เรากินอาหารรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวานจัด มันจัดนะคะ เค็มจัดหรือว่าฝาดจัดเนี่ยทุกอย่างจัดหมดเลยนะคะ รวมถึงกินของหมักดองบ่อยๆนะคะ ทุกๆวันร่างกายสะสมของเสียของที่เกินกำลังธาตุนะคะ ก็จะส่งผลให้ เลือดหนืดนะคะ เกิดการไหลเวียนไม่ดีนำไปถึงอาการท้องผูกได้นะคะ ข้อสี่ การที่เรามีพฤติกรรมนั่งนิ่งเนิ่นนานนะคะ เช่น การทำงานในอิริยาบถเดียวกันนานๆนะคะ นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆ ทำงานหน้าโทรศัพท์นานๆนะคะ ไม่ค่อยลุกไปไหนนะคะ เวลาปวดท้องปวดอุจจาระปัสสาวะเนี่ยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ ทำงานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยลุกไป ดื่มน้ำค่อยลุกไปปัสสาวะ หรือว่าลุกไปอุจจาระนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการนั่งนิ่งเนิ่นนานเนี่ยก็ทำให้ลำไส้เนี่ยไม่ค่อยขยับ การทำงานของลำไส้ก็จะช้าลงไปด้วยค่ะ สาเหตุต่อมานะคะก็คือความเร่งรีบนะคะ ในทุกวันนี้โดยเฉพาะ คนในเมืองนะคะที่ เร่งรีบต่อการไปทำงานนะคะ เพื่อไม่ให้รถติดไปทำงานทันเวลานะคะ ตื่นเช้ามาก็อาจจะดื่มแค่กาแฟแก้วเดียวนะคะ ปวดอุจจาระก็เอาไว้ก่อน อาการที่เอาไว้ก่อนเวลาปวดรู้สึกครั้งแรกเนี่ย เมื่อไปที่ทำงานก็อาจจะติดงานต่างๆนานานะคะ ก็วันนั้นก็อาจจะพลาดการอุจจาระไปนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ก็อาจจะทำให้มีอาการท้องผูกได้นะคะ สาเหตุต่อมานะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นนะคะ หน้าท้องก็อาจจะมีหย่อนยานนะคะ คนอ้วนนะคะ เนื้อของท้องเนี่ยไปกีดขวางช่องทางการขับถ่ายได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของคนที่มักจะมีอาการท้องผูกนะคะ และสุดท้ายก็คือการกินอาหารและการขับถ่ายไม่เป็นเวลานะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานไม่เป็นเวลาอาจจะนอนดึกหรือทำงานกลางคืน ไม่ได้กินตลอดเวลาสามมื้อตรงเวลานะคะ เช้าเที่ยงเย็น ขับถ่ายไม่ตรงเวลาต่างๆนานานะคะ บางวันนอนดึก บางวันนอนกลางวันนะคะ ทำงานกลางคืน นี่ก็เป็นสาเหตุของการทำให้เรามีอาการท้องผูกได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอาการท้องผูกก็สามารถแก้ไขได้นะคะ ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมกับการ ดื่มชาสมุนไพร อาการของท่านก็จะหายดีขึ้นนะคะ เรามาดูวิธีแก้ไขกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ตื่นเช้ามาก่อนที่จะลุกออกจากเตียงนะคะ เราควรที่จะนวดท้องเพื่อกระตุ้นการขับถ่ายให้ดีขึ้นนะคะ วิธีนวดท้องก็คือนอนชันเข่านะคะ แล้วก็ค่อยใช้มือนวดนะคะ นวดตั้งแต่ส่วนขอบบริเวณเชิงอุ้งเชิงกรานนะคะ นวดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นวดในในท่าขึ้นนะคะ นวดไปนวดมานวดซ้ายนวดขวานะคะ หน้าท้องของเราที่ลำไส้นิ่งๆนะคะ หรือว่ามีลมอยู่ในท้องเนี่ยก็ค่อยๆจะนิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นลำไส้ทำให้เราอยากขับถ่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เป็นท่าการนวดด้วยลูกประคบร้อนนะคะ ในกรณีที่เรานึ่งลูกประคบแล้วนะเราก็ใช้ลูกประคบนวดท้องนะคะ เพราะความร้อนเนี่ยจะทำให้ลำไส้เคลื่อนตัวได้ดี และกระตุ้นการขับถ่ายค่ะ นอกจากนี้ก็ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ลดลมเถาลมดานในท้องได้นะคะ ขั้นแรกก็คือเราก็หาขอบสะโพกค่ะ จุดแรกเราก็กดลงไปที่บริเวณขอบสะโพกนะคะ กดในลักษณะขึ้นค่ะ โดยใช้สองมือนะคะ ความแรงเนี่ยอยู่ที่เรารู้สึกว่าลงไปพอประมาณในลักษณะที่หน่วงเน้นนิ่งนะคะ โดยเราทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที แล้วก็เปลี่ยนมาที่จุดใหม่นะคะ จุดถัดมาก็คือจุดบริเวณเหนือหัวเหน่าค่ะ ก็กดลงไปนะคะ ค่อยๆกดเท่าที่เราไหว เราจะรู้สึกว่ามีเสียงลมนะคะในท้อง จุดต่อมาก็ขอบสะโพกอีกด้านหนึ่งนะคะ บริเวณขอบสะโพกเนี่ยก็เป็นสามจุด หลังจากนั้นก็กดอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งบริเวณใต้ชายโครงค่ะ หรือว่าบริเวณลิ้นปี่นั่นเองนะคะ กดลงไปนะคะ จุดที่เป็นเนื้อนุ่มๆนะคะ ก็จะได้รู้สึกว่าเสียงลมนะคะ ลมออกมาคนที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ เราสามารถทำได้ในช่วงที่เราท้องว่างนะคะ หรือว่าตื่นเช้ามานะ กระตุ้นการขับถ่ายด้วยการกดนวดท้อง จะใช้ลูกประคบหรือว่าใช้มือก็ได้นะคะ หลังจากตื่นนอนนวดท้องแล้วเนี่ย เราก็ดื่มน้ำอุ่นนะคะ เพราะร่างกายขาดน้ำมาเป็นเวลาประมาณ หก ชั่วโมงตั้งแต่เรานอนนะคะ เราก็ดื่มน้ำอุ่นๆหนึ่งแก้วนะคะ อย่างน้อย ครึ่งลิตร หรือถ้าเป็นไปได้ก็ค่อยๆจิบอย่างน้อยหนึ่งลิตรนะคะ ก็จะไปช่วยกระตุ้นลำไส้ให้ทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วถ้ามีความรู้สึกอยากขับถ่ายก็อย่ารีรอนะคะ อย่าผัดผ่อนว่าเดี๋ยวไปขับถ่ายที่ทำงาน ก็ขอให้ถ่ายเลยนะคะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้นะคะ อาจจะมีครั้งเดียวต่อวันนะคะ บางคนรอไปที่ทำงาน พอไปถึงที่ทำงานก็มีงานอื่นๆ แล้วก็ไม่ปวดอุจจาระนะคะ ทำให้เราพลาดการขับถ่ายในวันนั้นไปนะคะ แล้วก็ในตลอดทั้งวันเราก็ค่อยๆจิบน้ำให้ได้อย่างน้อย สองจุดห้า ลิตรนะคะ กินอาหารที่มีกากใยมากขึ้น กินเนื้อสัตว์น้อยลงนะคะ กินแป้งน้อยลง เพิ่มอาหารผักผลไม้มากยิ่งขึ้น สมุนไพรที่ช่วยกระตุ้นอาการท้องผูกนะคะ นอกจากสมุนไพรรสขมอย่างเช่น มะระ มะระขี้นก ขี้เหล็กนะคะ ก็ยังมีสมุนไพรรสเปรี้ยว อย่างมะขาม มะขามป้อม มะยม มะนาว มะดัน มะเฟืองนะคะ ท่านก็สามารถกินได้ค่ะส่วนผลไม้ที่ช่วยในการขับถ่ายได้ดีอย่างมะละกอสุก กล้วยสุก ฝรั่งสุก ซึ่งผลไม้เหล่านี้ก็จะช่วยนะคะ ทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อุจจาระก็ออกมานิ่ม ไม่แข็งนะคะ รวมไปถึงกินพืชผักรสเผ็ดร้อนนะคะ ที่จะช่วยขับลมขับของเสียในลำไส้ได้ อย่างเช่น ขิงข่าตะไคร้กระชายนะคะ ซึ่งพืชผักเหล่านี้นะคะ เราก็นำมาทำเป็นอาหารเป็นยานะคะ ไม่ว่าจะปรุงเป็นอาหารคาวนะคะ หรือว่าดื่มเป็นชาก็ได้ทั้งนั้นนะคะ และหมั่นยืดเหยียดบริหารร่างกายบ่อยๆนะคะ อาจจะไม่มีเวลาออกกำลังกายมากนักก็ยืดเหยียดนะคะ ทำท่าโยคะท่าง่ายๆนะคะ เพื่อกระตุ้นทำให้ร่างกายทุกส่วนมีการไหลเวียนที่ดีขึ้นนะคะ เป็นการเพิ่มธาตุไฟให้ตัวของเราด้วยค่ะ และที่สำคัญกินอาหารให้เป็นเวลานะคะ ระหว่างกินก็อย่ากินข้าวคำน้ำคำนะคะ เพราะจะทำให้มีอาการท้องอืด มีลมในท้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ควรดื่มน้ำหลังจากที่กินข้าวผ่านไปแล้วประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เมื่ออาหารย่อยดีแล้วเราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยท้องก็จะได้ไม่อืดนะคะ ร่วมกับการดื่มชานะคะ ดื่มชามะขามข่า รวมไปถึงเดือนหนึ่งก็อาจจะดื่มชาล้างเมือกมันในลำไส้ อย่างเช่นชามะละกอนะคะ ซึ่งหมอตุ๊กเคยทำคลิปไปแล้ว เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะคะ ร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของท่านนะคะ อาการท้องผูกก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง และนี่ก็คือสาเหตุและวิธีแก้ไขนะคะ แล้วพบกับสาระดีๆของช่องสาระตุ๊ก หมอยาไทยIntrend ได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ